ใดก็ควายแพง
นาเขาเกี่ยวเขาเกี่ยวน้ำบ่มีนาแรงน่ะควายแพงคนเลี้ยง
อืม
นานี่ควายขายคนขายกินหมด มันก็ไปลงในกลุ่มตายหมดแล้วมาหั่นน่ะ
เอาเลย
โอ้ย คนรู้เรื่องควายเพิ่นว่าช่วงนี้ควายลงพะนะพี่น้อง ควายลงราคา ผู้ใดอยากซื้อควายช่วงนี้ต้องมาซื้อช่วงนี้เนาะอยากได้ควายถูกต้องมาซื้อช่วงนี้ ควายบ่เป็นราคาว่าติ ถ้าเป็นราคาก็ช่วง
เป็นราคาอย่างต่ำๆก็20,000เด้อ
เออ20,000ก็ถือว่าโอเคอยู่
3 เดือนก็20,000แล้ว
เออแต่สมัยนั้นตัวละ5,000 6,000อยู่เนาะก็ยังบ่ซื้อบ่ซื้อ บ่มีปัญญาซื้อ <laughs> อืม
มันอยู่แต่กี้ ปีมันหลายเนาะ
โอ้ถ้าแม่นช่วงอันนั้นเนาะมันค่อยสิแพง
อายุแค่น้อยๆนี่
ช่วงไอ้ เกี่ยวข้าวเนาะช่วงอันที่เขาเฮ็ดนาจักหน่อยนี่เนาะ มันก็สิบ่ขึ้นอยู่บ่ มันบ่มีหม้องเลี้ยง
เกิดว่ามันอายุ3 ปีนี่โอ้ย
อันนี้ตัวนี้เอ้าคือท้องใหญ่แท้จ้าย
ฮะ
คือท้องใหญ่แท้
ของอยู่ที่แล้วค่อยผู
อ๋อนึกว่า ตัวแม่เนาะท้องใหญ่อ้วนสมบูรณ์เลย ซื้อมา40,000หลายปีแล้วเนาะแม่นบ่
ซื้อมาได้เดือนหนึงแล้ว
ฮะ
เดือนหนึง
เดือนหนึ่ง
อายุมันหน่อยอยู่ เป็นเด็กหน่อยอยู่ มันตัดยังมันได้
มันก็ตาฮักแท้
เป็นเด็กหน่อยนี่
แต่ พันธุ์เพชรอุดร40,000ว่าติตัวนี้
งาน
ซื้อมาได้เดือนหนึ่งแล้ว
เอาอันเขาเจ้ามาว่ากันเดือนกันพ่อเดือน6ว่าซั่นมิถุนายน เดี๋ยวเขาเจ้าก็สิบ่ให้45,000
โอ้
แต่ว่าก็บ่ขายเสียมาไว้พอพัน
ไม่เป็นพ่อพันธุ์
คันซื้อแบบพร้อมสัตว์เนี่ยมันแพงเด้อล่ะตัวนึงสิบ่70,000บ่
อืม อืม
คันพร้อมสัตว์แต่ว่าตัวนี้มันบ่ทันได้พร้อมนี่ เป็นเด็กน้อยอยู่ ยังอีกวันเครื่องปีพุ่นล่ะถึงสิเริ่มสัตว์ได้ ถึงสัตว์ได้มันก็บ่ทันได้ พร้อมนะมันเกี่ยว
อืม มันยังบ่ทันได้พร้อม
เป็นเด็กน้อยอยู่
กำลัง เข้าวัยหนุ่ม
อาศัยว่าเลี้ยงไปนำนะ เพราะว่าอยู่นี่สัตว์หลอดหมดแล้วนะ
มันน่ะท้องคืออยากอันบกๆคือมันเป็นจั่งซี้บ่
เลี้ยงกันละ
เด้อ เนี่ย
บ่ได้กินหญ้าเนาะ
อืม
บ่ได้กินหญ้ามันก็ใหญ่นี่ มันตัวเนาะใหญ่เด้อ
กินอิหยังเอาอิหยังให้มันกินคันลามจั่งซี้เฟือง
ฮะ เลี้ยง
อ๋อ
งูจนว่าก็ได้ท่วมหัวเด้อพุ่นน่ะ
<laughs>
เดือนมิถุนายนนี่ เดือน มิถุนายนเก็บเดี๋ยวนี้เขาเจ้าสิว่าให้เลย5,000นั่น แต่ว่าตอนนี้มันบ่ทันได้พร้อมเขาว่า เด็กน้อยไหม
อืม
เด็กน้อยเด็กน้อยเด็กน้อยของหัวนี่
มันก็ใหญ่อยู่เด้ล่ะเนาะ ใหญ่อยู่เด้ล่ะ อ่ะคลิปนี้กับพาพี่น้องมาเบิ่งควายงามค่ะ ควายงาม <laughs> มักควายเนาะ
ซื้อมาแต่มาใหม่
ชอบควาย ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
งามบ่